ดอกไม้อีพี่น้อง คักถือใจ SAOLAOS คัก ถือใจ SAOLAOS คักพี่น้องเอ้ยเก็บดอกไม้แบบนี้ จะเมียนมากคัก เก็บดอกไม้ม่วนขนาดพี่น้อง มีความสุข สบายดีบ่าวไว้สบายดีแม่แล่สบายดีพอทอง
สบายดี
มื้อนี้เฮาสิ
เฮาสิไปไหว้องค์ปู่นาโคนาคาเนาะ
เฮาสิไป
อยู่ ณบ้านเรือนหีนใต้
แม่นมื้อนี้เฮามา ไปสุดดิ่งเลยเนาะพี่เนาะ
น้ำตก
ไป เพราะว่าเฮามามื้อนี้ เอ้าเพิ่นเห็นฮอแจกแล้วว่ากวมมัน เอ้าเพิ่นเฮ็ดซิมบ่ อ๋อ อันนี้เป็นขัวใหม่เนาะพี่น้อง สามารถขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไปมาได้ สะพานลอยเลย เอ้ามันเป็นเป็นปูนไดเสาเพิ่นน่ะ นี่คือแม่น้ำโขงเนาะ นี่เฮา เฮาก็สิย่างไปหาองค์ องค์นาโคนาคาเนาะ พูน เพิ่นอยู่ทะเลอยู่พูน เฮา เฮาสิมาไหว้ เฮาสิมา เพราะว่าชื่อเสียงเพิ่นก็เล่า ชื่อเสียงดังก้องลือชาเนาะพี่น้อง องค์นาโคนาคา สองไอ้น้องเนาะ กี่ลองตามแม่น้ำโขงนี่แหละพี่น้อง องค์นาโคนาคานี่ เพิ่นสร้างเพราะว่าเพิ่นมา เกิดปรากฏการณ์ก่อสีสร้างเพิ่น องค์รูปภาพจำลองให้ เพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นมาอันนั้นเนาะ เพิ่นมาขวางน้ำ เพิ่นมาขวางน้ำ ในทางขวมดอนเนาะพี่น้อง นี่คือองค์ นาโคนาคา อ้าฮ้อน ฮ้อนอีหลี
ตอนสีแดงเนาะ
อัน อันนั้นยะพ่อหอมบ่อยู่บ่ ก็ให้พี่นั่นแหละ
อยู่ไส
ผู้แลอยู่กุฏิเพิ่นพู้น อันนี้เนาะ เฮาเฮาสิมาไหว้น้ำแดงเพิ่นเนาะ เฮาสิมาไหว้น้ำแดงเพิ่นมาขอพรจากเพิ่น องค์นาโคนาคาเนาะ สองไอ้น้อง นี่ สองไอ้น้อง องค์นาโคนาคา อืม ตอนนี้เฮาก็สิ ได้เข้าไปเนาะเฮาพอ พอชมบริเวณเพราะว่ามื้อนี้ มื้อแรกขึ้นอยู่เทิงพู้นแหละ
เอาลงมาดูแนวใส่
แนวใส่อยู่ไส
เด้ขันค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเอาให้แม่แลก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่แล ได้มาถวายไข่ลูก
ลอยคอ
ร้อยหน่วย ร้อยหน่วยหรือว่าร้อยฟองเนาะพี่น้อง
เอาไปเลย
เพราะว่า
ของเขาตั้งใจมาเลย
ถวาย
นี่และผลไปแบบสังฆทาน
อืม ร้อยฟองเนาะ เบิดอยู่มั้งอืม
เมิดเมิดเอาใส่พ้นน้ำมาเองเด้ ขันหาเด้
คันหา โอ้ยขึ้นไปเอาอีกก่อนนะ โอ้ยขึ้นไล่เถื่อแท้
เราต้องถอดเกิบก่อนเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ทำไมไม่ถอด
อ่ะเฮาบ่ถอดเฮา
เอ้ยเจ้าว่าบ่ถอดเนาะ
เฮาอันนั้น
เอ้ยเนาะถอดคือ
แม่น ตอนนี้เฮาก็ พี่อ้ายถือเอาไข่เจ้า นี่คือน้องจอยเนาะหมองหมองน้องจอยมาอันเนี้ย คือผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ ไข่ไข่ร้อยฟองเนาะ ไข่ร้อยฟอง
จอยก็คือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> เรียบร้อย
แม่นน้องจอย
ก็เลย
ได้หำได้เฮียนแล้วเนาะพี่น้อง
พ่อก็ได้มาเพิ่นบอกให้มาแก้พร้อมกันเลยก็พ่อเพิ่นมา
อ่าโดย แม่น อาจารย์ยังสิเอาใส่ใส่
แค่นี้เองฟังเลย
อืม ตอนนี้เฮาก็สิมา ไหว้น้ำแดงเฮาก็เดี๋ยวเฮาขึ้นไปไหว้น้ำแดงก่อนเป็นหยังเฮาเพื่อเฮาสิแทงแล้วเนาะพี่น้อง
เอามีถูกมาอยู่
อ่าคือ มีมีถูกมามีครบ
มี เดี๋ยวซาร่าสิไป
เอามาถ้าต้อง
ไหว้น้ำแดงก่อนเพราะว่าเพื่อเฮาสิ
ไหวขอพร
คันให้แม่แลตามมาทีหลังโอ้ยเฮาคันถือคันขึ้น
สันเจ้า
เอ้ยเฮาถือขันขึ้นก่อนเมืองบ่าไว้ข่อยไปก่อน อืม
ถ้ามีคันติด
ไปก่อนพี่น้อง
ถ้ามี
คัน
ไข่
นี่ เราถือขันมาแล้วคือถือขันมาแล้วเนาะ อึบ นี่ อันนี้บ่ได้พาดบ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ พอแพ้ พอแพ้เฮาก็สิเอาพาดหัวก่อน เพราะว่าฮ้อนแดด โอ้ย
นี่คือความแดดเนาะ
คือความแดด
คือเฮาบ่จะต้องการปานใดเพราะว่าเฮาต้องการแต่ห่ม
มาไว้ย่อยัง
เนาะกระซ้ำเมื่อว่ากระมังนั่นเองพี่น้อง
กระชามหรือประมาณ
เด่นเอาวางเนาะน้ำเจ้า
ทำงานเลย <laughs> มีกล้องเปลี่ยนตากล้องพี่น้อง
อย่าตะกอกบ่ ว่าเจ้ จะเราจะแทงเนี่ยจะเราตึ๊บ
น้ำแดง <coughs> มางั้นก่อนมา มาแค่ตะลุบบ่
บ่ได้จัก
เห็นหัวหน้าแล้วเนาะคงแนวเอาผานะไปโคก
เอาห่อนเลย
<laughs>
ไอ้บ่เห็นนะเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวบุญกาฮอดแน่ได้พี่น้อง
เออ ใจห่อนนี่ฮะแล้วมันห่อนเลยเนาะ
เออไม่ใช่แต่ว่าบ่ไหวแต่ใส่หมวกมา
เออ
ไม่ได้พูดท่อนหมวกเลย
เดี๋ยวประมาณว่าพ่นหัวก็จะเอา แต่ประยานหัวละ
เออ
จับลงจ้อๆ
เอามันจะเจาะหนึ่ง จับฉันฉันเนาะ
จับยับลงเออเออพูดแล้ว
เออก็เห็น
นั่นนั่นแหละ
เออสมเหลื่อมตาจะทำบัดนี้
<laughs> ได้อยู่เนาะ
ขัดแน่
เบิ่งย่ำขึ้นก็เห็นเนาะ
ใช้บ่เห็นเลยได้บัดนี้
บ่เห็นแต่ยังเห็นอยู่
อดทนนำกัน ไม่ดี
โทนเด้อ หาที่
นี่สำเร็จแล้วเนาะ ห่อน นี่
ไปจุดก่อน
จุดแล้วนะจุดพร้อมกันแล้วนะ
เสียจักดอก
เก้า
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 เก้าหัว ใครใครแต่ว่าบ่ล่มบ่ได้สุดง่าย
น่ากลัวจริง
พอไว้บ่ฮู้ตรงทางพี่น้องเก้าดอกแต่ละบ่อนเนาะ <laughs> ที่นี่สาม อันนี้เก้า
เข้าเรียนถามเนาะ
ใช้เทียน
ตลาดเห็ดบ่ได้มาพี่
มันฮอด
ไป
จูดจูดบ่ได้แล้ว ดับอีกแล้วได้ไว้ ดับกระยามันบ่
ฮะ เนี่ย
ทางหลังมันก็บ่เห็นแหล้ว
บ่มีเทียนมาเผา
นี่นี่เทียนเฮานี่ดี
เย็น
เทียนเฮานี่ดี
ไม่ได้มันกระแจกเองเนาะ
ตัวเจ็ด
เรื่องจังไดจังที่
แดดทางหัวเนาะเย็น
เย็น
พี่น้องเอ้ยแดดบ่ฮ้อนแดดเย็นอยู่
จูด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 
ไม่แรกว่าแดดเย็นเลยเนาะไม่ได้ประชดเด้อ
เหงื่อย่อยแต่ว่าแดดเย็น
เหงื่อย่อยชื่อ
พายังก่อน
ไหน
นี่ท้องผูกยังว่า
อ่ะเอียงแน่
อย่าบุญรูป
ไหน
เอออย่าบุญรูปแล้วว่าจากท้องนะ
จะผ่าเอียงผ่านจีนไหน
อืม
ผ่าจีนไหน
เป็นอุดมสมบูรณ์ดิ
จะผ่าเอียงก็จะค่ะ
ห้องใหญ่ๆนะบ่
อืม
พ่อมาเต้า
อืม
อืม
เอาไปจูดเลยฮะ จูดจูด เอาเอาเอาไป ไปจูดที่พอ
อ๋อ
เทียนมาออกไปแล้ว ตามมา บางองค์โลก
กำลังจูดทูดหาหาบอนจูดพี่น้องลมแห้งจูดยากกันเลย หาในบัง
จุดธูปก่อนทำไป เยี่ยมจริงหาน้ำมองเขาหนังแล้วสีหอนเด้มันเย็น หนังลงเลย
พี่น้องลองมา
เนาะ
นั่งมึงเด้อพี่น้องเด้อ
น้องมาชื่ออะเออไอ้ยิ้ม
เออเห็นได้แล้วว่าเย็นนะ เย็นใจใจเย็นนะว่ามีความลาวเนาะแต่ว่าแดดมันก็สิร้อนตามปกติ
ใจเย็น
<laughs>
ตามความธรรมชาติของตะเวนมันก็ต้องหอนเนาะ
แต่เฮาอยู่นี่
แต่แรกต้องเย็นใจลงแต่เอาเนี่ยอะ ไปไอ้บ้าก่อนไอ้พ่อก่อน
ความความเย็นก็สิประมาณว่าเทียนจนว่าเทียนจนว่าเปื่อยพี่น้อง ความเย็น <laughs> เย็นแห้งแบบประมาณนี้หั้นนะพี่น้อง เทียนไข่ฮะ เทียนผึ้งเฮาจนละลายแบบนี้ คันละลายก็จักสิส่ำใดแหละความเย็นพี่น้องก็ขึ้นเอาหั้นแหละ
อะไรดี
เพราะว่าตอนเพิ่นเป็นตากล้องเพิ่นบ่อยากมาอยู่ห่มเนาะ แต่ SAOLAOS นี่มานั่งอยู่ห่มโอ้ยจะมาเย็นจ้อยจ้อยเต็มมานั่งอิง <laughs>
นี่พี่น้องมึงมุ่งมาทางสิเนาะ
เออ มานั่งอิง อันนั้นเจ้าปู่นาโคนาคาเนาะพี่น้อง เออเพราะว่าเย็นช่วยช่วยพุ่นนะป้าคิดเบิ่งว่า
องค์เพิ่นบ่แม่นให้มังกรเด้อเลย
ฮะ
บ่แม่นลำพาอวตารเด้อแบบว่าคือมา
แบบมาคือมาองค์องค์เจ้าปู่นาโคนาคาเนาะพี่น้องอันเนี้ยสองไอ้น้อง องค์เจ้าปู่นาโคนาคาโอ้เย็นเย็นแบบว่าความไกลจากโลกมนุษย์ นี่หลายหลายพันโยชน์พี่น้อง
เย็น
เย็น
เลยยังบ่ได้ขออะไรทาง
เนี่ยเย็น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 แล้วมานั่งนั่งในนี่แหละ นั่งถาเพิ่นไงถวายเพิ่นแล้วก็มานั่งถาเพิ่นในห่มโอ้เย็น
อ๋อ
เย็นเหมือนอยู่เมืองพื้นบาดาลจริงๆเลยแท้แหละทางนี้แดดหัวจนสิไหมพี่น้องแต่เราเย็นเซยอันนี้เฮาก็มา
ทานเพิ่นมันได้เนาะเฮาก็ต้องมาแต่
สัก สักการะบูชาแล้วก็มาถวายเนาะมาถวายไข่ร้อยหน่วยเนาะแล้วก็น้ำแดงเก้าถ้วยเนาะพี่น้องแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างเนาะพี่น้องเครื่องเก้าเนาะที่เฮามาสักการะบูชาองค์พระพุทธรูปแล้วก็เจ้าปู่นโคนาคาเนาะพี่น้องนี่องค์เพิ่นจะลอยเนาะพี่น้ององค์เพิ่นจะลอยเพราะว่าขึ้นท้องเพิ่นนี่สามารถเข้าไปสัมผัสได้เลย นี่ก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งข้างหลังเนาะพี่น้อง ที่เฮาได้ไหว้ได้บอกได้กล่าวเพิ่นแล้วแหละเฮาก็สิมาอยู่ข้างหลังเจ้าปู่นาโคนาคานี่ก็คือข้างหลังเพิ่นเนาะ สิเป็นจุดชมวิวที่ เออนี่ก็คือทางหลังเพิ่นเนาะ ทางหลังเพิ่นเลี้ยวออกไปก็สิเป็น แม่น้ำโขงโอ้แต่ใบไม้ก็ ตันตันหลายแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเอาวิวนี่ถ้าเอาต้นไม้ลงนั่นน่าสิดีเนาะพี่น้อง แต่นี่ก็คือ เป็นหางเพิ่น ข้างหลังเนาะ ศาลาสีอ้อมแล้วก็จังสิพาพี่น้องลงไป โอ้อยู่อยู่ในนี่ก็เย็น
ห่วย สบายดี
ในนี่ก็เย็นเนาะ เพราะว่าเฮาสิลงไปชมเลาะชมอันนี้เพียงแต่ว่าอยู่ด้านเทิงเนาะพี่น้อง ด้านเทิงในลานของเจ้าปู่นาโคนาคาเนาะพี่น้อง มันก็สิลงไป มันก็สิลงไป นี่ก็คือ ช้างเนาะ ช้างคู่ช้างเผือก ช้างเผือกงานิน โอ้งานินนี่บ่แม่นเนาะช้างเผือกซื่อๆช้าง ลอดลอดพื้นสร้างลอดพื้นสร้างแม่นแหละ
น้ำพิซซ่าน้ำพิซซ่า
สถาใหญ่ องค์ละสามหมื่นโอ้ลอดพื้นสร้างลอดพื้นสร้างพาพี่น้องลอดพื้นสร้าง อ้าว โอ้ โชคลาภโชคลาภมันเงินมันคำได้ ได้ลอดพื้นสร้างนะพี่น้อง
อ้าว เรากลับไปก่อนเลย
เอาไปสิลอดกลับไปเห็นยัง
เกิดอยู่ทางนี้เกิดพออยู่
เอาก็เฮาออกมาเลยเลยเฮาลอดเลยเนาะเฮาลอดพื้นสร้าง
เย็น
องค์สถาสร้าง หมื่นห้า หมื่นห้าพัน
ยำนัง
หน่วยสิบห้อยพันหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาท นี่ปีสองพันหกสิบเนาะไปนี่
ช่างใหญ่
ปีหก สองพันหกสิบสามเนาะสร้างใหญ่ องค์ละ องค์แปลว่าสององค์นี่สามหมื่นพี่น้อง
ทำรับไม่คุณสั่ง
ขี่มอดลอดขี่สร้าง ขี่สร้างลอดขี่มอดข้าง <laughs> หูจักเข้าใจความหมายบอกขี่ลอดนำขี่มอดนะข้างขี่สร้างนะลอดขี่มอดสร้างโอ้ยว่าหลายกัน กับหน้ากับหลัง ขี่ เดี๋ยวไปแม่เล่ย่างย่างเลาะปะ
เนาะ
พาพี่น้องย่างเลาะ
เราองค์อันนี้เนาะ
แม่นองค์แม่นอธรณีอันนี้คือพรหมสีหนาเนาะ อันนี้คือองค์พรหมสีหนาแล้วก็ พระแม่ธรณี
บ่แม่นองค์พรหมเนาะ
เอ้ยอ่านเบิ่ง
บ่แม่นพงพรมสีหนาติ เอ้า ยังคันซะ บ่มีมีแต่ศรัทธาสร้าง เพิ่นบ่เขียนพญาอินทร์เออ
พญาอินทร์
เอ้ยอันนี้เขาบอก
แม่น แม่เนาะแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
เออเอาละ
แม่ธรณีได้อันนี้สององค์
เออพี่น้อง
อืม
ก็คิดว่า
แม่ธรณี
ชื่อเพิ่นอันนี้บ่แม่นชื่อ
บ่บ่
เจ้าคือแม่ธรณี
จะท่าสา
อืมอันนี้นางกวักอันนี้ อันนี้จักพระอิหยัง เพราะว่าพุ่งเพิ่นโซนๆนี่พระของ จีนเนาะ
เพราะว่า
นางกวัก เนาะ
อันที่หนึ่งได้ของอุ้มเนาะ
อืม
อืมอันนี้ พระเจ้า
พระพุทธ
พระเจ้า
ธุดงค์ พระธุดงค์นะดิ อืมถ้าเขาเจ้าเอา อิหยังลงในนี่มันสิเป็นวิวงามเลย มึงมึงเฮาสิไปหาหม่องวิวค่อยสอดตะฝั่งคลองก่อนมาข้างพี่แม่นแหละ
อืม
นี่ก็มีต้นโพใหญ่คือกันเนาะพี่น้อง ใหญ่สำคัญโอ้เกือบสำอยู่บ้านนาโมงเนาะ
ซีเมน คือซีเมนต์โซลาร์เซลล์วะหรือแบบไง
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ โอ้ หัวใจแอก นี่เฮาสิลงมางอยตะพังคองเนาะพี่น้อง
คุณทางทางลง
ไป
มาสิลงค่ะ
ไปเฮา พี่พี่เมียอันนี้ย่างไปดิบ่ได้บ่ หัวบ่โอ้คาลัมคำแขะ <laughs> คาลัมคำแขะคาลัมคำแขะ มาที่ นี่ คือหอแจกเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดเสากลมเนาะ อืม เนี่ยมองมองมองเพิ่นไม้เมียนน่ะเป็นสะดือสิมเก่าเด้ เนี่ย ในหัน
ใช่ เป็นกวมไปละ
น่ะ เออเพิ่นเพิ่นเอาเป็นสะดือสิมเก่าเลยนี่มองนี่แหละ
เออเขาแต่
อืม
ลงลงแล้วเออจะลงไปแล้ว มันหนีไปอยู่
เพราะว่ามีจุดชมวิวเนาะพี่น้อง มื้อนี้SAOLAOS ก็สิพาพี่น้อง ลงไปเบิ่งลงไปชม นี่ นี่อยู่วัดเรือนหีนใต้เด้อพี่น้อง อันนี้อยู่อยู่วัดเรือนหีนใต้เลย อยู่บ่อน อันนั้นเจ้าปู่นาคูนาคาเนาะอันนี้ บ่อนนี้เป็นเป็นจุดชมวิวที่แบบ จุดชมวิวที่แบบธรรมชาติธรรมชาติที่สร้างมาโดยล้วนโดยแท้เลย นี่ก็
น้ำท้องสุดเนาะ
โอ้ยน้ำโค้งบ่ได้ขึ้นนะ
น้ำท้องถึง
สำคัญ
ไม่ถึง
ปีปีกายนี่น้ำคลองเป็น สี
มรกต
มรกตเนาะพี่น้องเกิดปรากฏการณ์จากธรรมชาติเนาะ
ในเก้าปีเนาะเก้าปีสำหรับเก้าปี
เออ แต่แต่สิเล่าพื้นเจ้าปู่นาโคนาคาให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะ แต่คราวเพิ่นที่บ่มี รูปปั้น
จำลองค่ะ
ประดิษฐานอยู่ในวัดเรือนหินใต้นี้เพิ่นมักจะมาขวาง
เออ
ขวางแม่น้ำคองไว้พี่น้อง
เนาะ
ขวางกั้นแบบว่าให้เป็นคูครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง แบบว่า ไผก็ข้ามบ่ได้เลยนะพี่น้องคันเพิ่นมาขวางน่ะเพิ่นมาหยอกลูกหลานน่ะ
ถ้าผมยุดไฟก็ยุดเลย
ไผก็หยุดไผก็หยุดไผก็บ่กล้าลงพี่น้อง เพราะว่าองค์เจ้าปู่นาโคนาคาเนาะเพิ่นสิมาเล่นยามเพิ่นเล่นน่ะพี่น้องยามเพิ่นมาเล่นน้ำคลองน่ะ สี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 แดงสีเหลืองเต็มไปเบิดเลย บริเวณนี้ ยามเพิ่นขึ้นมาเล่นน่ะ
อันนี้คือดอนสนอด
อันนั้นคือดอนสโนดแม่น หลักสถานีไฟฟ้า
ฝั่งนั้นคือชานุมาน
ฝั่งนั้นคือซานนุมานบ่อนเฮาตีไปอันน่ะ ไปหับผ้าป่าเนาะพี่น้องพูดหัวดอนก็อยู่ใกล้ๆกัน หัวดอนกับหาง จักสิแม่นหลายพันเมตรเติบเนาะ ตั้งแต่หัวดอนมาหาหางดอนพู้
หางมันเข้าถ่ายมันชุด
หางดอนน่ะอยู่พู้หกสานท่าเห็นเนาะ
น่ะ
หัวดอนอยู่
อ่า
อยู่ซานุมาน หางดอนอยู่ภูเขาสานท่า
อืมเราไปค่ะ
ก็ไกลเติบเนาะพี่น้อง นี่เฮามาพาพี่น้องมาชมวิว
เออ ที่เขาจะเอาไพ่ขามเอาเพื่อเลี้ยงกันแล้วเอาสายมันดึง
เฮือเฮือเลียนกันแล้วเอาสายฟาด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 ไป อันนี้นะเพิ่นกำลังสิไปแหละ สิไปหาปลาแหละ สิวิทย์ลุ่มแม่น้ำของเนาะพี่น้อง
เอาจ้า
อันนี้บ่แม่นหมากถั่วดินบ่อันน่ะคือมันแก้ว
ถั่ว
ถั่วดินบ่
มาถั่ว
นี่ หมากถั่วซื่อๆนี่
ถั่วกินหมาก
อ๋อผู้เด้เนาะแต่ผู้
โพด
แต่ผู้แต่ผู้
อันนี้มาโพดชาลี่มา
อันนี้หมาก หมากอึหมาก
บวบ
หมากบวบนี่ก็หลายเนาะ
มาโพดเขาเจ้ากำลังปลูกเขาปลูกลงตามน้ำบกเด้
อืม
คนอยู่คลองเขาเจ้าบ่อึดแนวกิน
อืม อันนี้ก็คือเฮาสิมาเล่าประวัติแบบคร่าวๆหั้นแหละเนาะพี่น้องเป็นแนวใด
ถั่วเขาเจ้ากำลังเป็น
ปู่นาโคนาคาเฮาจึงได้มาสถิตอยู่บ้านวัดเฮือนหินใต้ก็คือเพิ่นมาลอยเล่นแถวนี้เนาะเพิ่นก็เลย สร้างญาดอนเพิ่นก็เลยสร้าง รูปปั้นจำลองหรือว่าให้เพิ่นประดิษฐานขึ้นขึ้นอยู่ในนี้ที่นี่ซะบ่ให้ลูกให้หลานตื่นบ่ให้ลูกให้หลานท้วงประมาณนี้เพิ่นก็เชิญเพิ่นขึ้นไปสถิตสถานอยู่ อยู่วัดเฮือนหินใต้เนาะอันนี้คือวัดเฮือนหินใต้ ที่ SAOLAOS ไปก่อนหน้านั้นก็คืออยู่วัดเฮือนหินเหนือเนาะอยู่มีองค์เจ้าปู่เฮือนหินแล้วก็มี มี
ยาดอนอยู่
ฮะ ดงเมืองมีหวานกันญาดอนอยู่เดี๋ยวนี้ญาดอนก็ไปอยู่ดงเมืองมีหวานแต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ในเนี่ย สร้างพระใหญ่แล้วก็สร้าง เจ้าปู่นาโคนาคาเนาะให้เป็นมาอันน่ะเขาเลี้ยวไปน่ะต้นกล้วยบ่
อืม
เออแป้นเนาะสวนตัวน่ะ นะเลี้ยวไปทางน่ะ อันนี้SAOLAOS ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนSAOLAOSทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุเบิดสุคน ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง
สบายด
สีบายดีแม่แลบ๊ายบาย
สบายดี คันสบายดีลงมาเบิ่งน้ำคลองเย็นใจ
เพราะว่า ลงมาเบิ่งแม่น้ำคลองเนาะพี่น้องโอ้ย เบิ่งน้ำคลองเฮาเลย เจริญหูเจริญตาแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขให้หังให้มีให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเถื่อเนาะขอให้องค์เจ้าปู่นาโคนาคา นาคราชแห่งเมืองพื้นบาดาลจง โปรดประทานพรให้แก่มวลมนุษย์และก็ลูกหลานและ เอฟ ซี ของSAOLAOS และก็โดย SAOLAOS เองและก็ลูกหลานเหลนหลอดและก็ครอบครัวของSAOLAOSให้อยู่ดี มีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเนาะขอขอบ พระคุณทุกๆ ทุกๆท่านที่มารับชมเนาะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง